ผลไม้ค่ะ เยอะเลยค่ะ ตลาดอีคิวนะคะ นี่เหรอ ไก่ต้มน้ำปลานี่เหรอ นี่ไงปลาทู ผลไม้ค่ะ จบที่ร้านเงาะนะคะ มากับน้องออยสองคนค่ะ อ้อยหอมทุเรียนป่ะ หอมทุเรียน นี่ไง นี่ไง นี่เหรอ ไก่ต้มน้ำปลานี่เหรอ นี่ไงปลาทู วันนี้มาเดินตลาดซื้อกับข้าวที่ตลาดอีคิวค่ะ ซื้อขนมครกค่ะ มีผักมีไหมผักอย่างเดียวมีไหม หรือว่ารวม หวานค่ะ ของขายเยอะเลยค่ะ ตลาดอีคิว
เออไม่ไป
มีขาหมูด้วยค่ะ ผลไม้ค่ะ จบที่ร้านเงาะนะคะ นี่เหรอ ไก่ต้มน้ำปลานี่เหรอ นี่ไงปลาทู ซื้อขนมครกค่ะ มีผักมีไหมผักอย่างเดียวมีไหม หรือว่ารวม แล้วก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนมก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนม ผลไม้ค่ะ จบที่ร้านเงาะนะคะ ผลไม้ค่ะ จบที่ร้านเงาะนะคะ นี่เหรอ ไก่ต้มน้ำปลานี่เหรอ นี่ไงปลาทู ฮะ
มีคนมาเดินหนีแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไร ซื้อกุ้ยช่ายค่ะ
เปล่าซอสเนี่ยไม่เนี่ยไอเต่าอ่ะ นี่ไฟด่วนอ๋อ
อ้อย มากับน้องอ้อยสองคนค่ะ แล้วก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนมก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนม
แค่ผักอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ ถ้าไม่มีก็รวมข้าวโพดมาได้
ได้ครับมีครบ
ขนมครกเจ้าอีก วันนี้มาช้าขนมเขาจะหมดเจ้านี้เขาขายดี นี่เหรอไก่ต้มน้ำปลานี่เหรอ นี่ไงปลาทู ซื้อขนมครกค่ะ มีผักมีไหมผักอย่างเดียวมีไหม หรือว่ารวม
มีผัก
คะ
ที่คนมาเดินนี้แล้ว
ใช่ ไม่เป็นไร
แค่ผักอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ ถ้าไม่มีก็รวมข้าวโพดมาได้
ได้ครับมีครบ
ขนมครกเจ้าอีก
แค่ผักอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ ถ้าไม่มีก็รวมข้าวโพดมาได้
ได้ครับมีครบ
ขนมครกเจ้าอีกมากับน้องอ้อยสองคนค่ะ มีขาหมูด้วยค่ะ
แค่ผักอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ ถ้าไม่มีก็รวมข้าวโพดมาได้
ได้ครับมีครบ
ขนมครกเจ้าอีกมากับน้องอ้อยสองคนค่ะ
ตั้งแต่รอบที่พี่ขายรอบก่อนแล้ว
ซื้อขนมปังร้านประจำค่ะ ตลาดอีคิว ซื้อขนมครกค่ะ มีผักมีไหมผักอย่างเดียวมีไหม หรือว่ารวม
มีผัก
มี ซื้อกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนม อ้อยหอมทุเรียนป่ะ หอมทุเรียน นี่ไง นี่ไง ผลไม้ค่ะ จบที่ร้านเงาะนะคะ วันนี้ได้แต่ขนมขนมปังและกุ้ยช่ายค่ะ ผลไม้ค่ะเยอะเลยค่ะตลาดอีคิวนะคะ วันนี้มาเดินตลาดซื้อกับข้าวที่ตลาดอีคิวค่ะ วันนี้ได้แต่ขนมขนมปังและกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนม วันนี้มาช้าขนมเขาจะหมดเจ้านี้เขาขายดี วันนี้ได้แต่ขนมขนมปังและกุ้ยช่ายค่ะ ซื้อกุ้ยช่ายค่ะ หวานค่ะ ของขายเยอะเลยค่ะ ตลาดอีคิว
เออไม่ไป
อ้อยหอมทุเรียนป่ะ หอมทุเรียน นี่ไง นี่ไง
อยู่แค่ผักอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
ได้ครับ
ถ้าไม่มีก็รวมข้าวโพดมาได้
ได้ครับมีครบ
ขนมครกเจ้าอีคิวอร่อยค่ะ ซื้อประจำ
ขอบคุณครับ
อีกคนมาด้วยเดินหนีเลย
แล้วก็ไปเดินเจอกัน องุ่น มีขนม ซื้อขนมครกค่ะ มีผักมีไหมผักอย่างเดียวมีไหม หรือว่ารวม
มีผัก
มากับน้องออยสองคนค่ะ คิวอร่อยค่ะ ซื้อประจำ
ขอบคุณครับ
มีคนมาด้วยเดินหนีแล้ว
มากับน้อง